อุ้ย
โอ้โหแตกสวดเลยครับนะ
น่ะ
ทั้งปูทั้งปลา
อู้แบบหลายว่าล้านปูกับแบบหลาย
โอ้ปูหินนะครับนี่
ปูนิดหน่อยเนาะ
โอ้ยปู
เห็นปลาคอกังเขานี่นะแต่ปลาซิวเพิ่นบ่กล้าเขาเนาะ
ปลาคอกัง งานปลาซิว
ซิวเขาเนี่ยตัวใหญ่เนาะ
นี่ครับ ซิวเขาตัวงามเลยครับ
ปลาซิวปลาขาวตัวงามแฮงจ้ะ
โอ้โหสุดสวดเลยครับ
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
โอ้
ตัวอยู่ด้วยว้าวผลพวกนี้ ถอยไปอีกจักหน่อยนี่ตี้ โอ้ยอุ้ยตัวขาวปลาขาวตัวงามเลย
เป็นไหนโอ้โหตุ่ม
อุ้ยอุ้ยเอาแม่ปลาไหล
โอ้ สาวน้องฟ้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้มาพอกันสายๆเลยเนาะ
เนี่ยจ้ะประมาณ9 โมงกว่าแล้วเนาะแต่ว่าก็เสาร์ก็เมื่อวานนี้เนาะจ้ะ
แมนครับ
พอกันมื้อนี้ก็พอกัน เสาร์ของวันจันทร์เนาะ
แมนครับ
วันจันทร์ที่25 ธันวาคม 2566เด้อจ้ะ วันนี้บ้านลางกับสนองกับพาพี่น้องมาใส่ตุ่มปลาคือเก่าเนาะ
แมนครับ
วันนี้เขาก็มาที่ บ้านสังหอมเนาะจ้ะพอพี่น้องเขาก็ถามว่าอยู่บ้านไหนเนาะจ้ะมาบ้านสังหอมเนาะจ้ะเขาก็เห็นคลองน้ำไปใส่เขาก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะ
แมน ครับ แมนขี่รอบไปเรื่อยครับ
นี่จ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ใส่ซ้ำหมองเก่าเนาะก็ขยับขึ้นมาเรื่อยเนาะจ้ะ
แมนครับ
ก็ไปเรื่อยไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานคือเมื่อวานนี่วะเนาะ
แมนครับ
หลังจากเมื่อวานนี่เฮาได้ไปมีแต่ปลาตัวงามๆเนาะ
แมน
หมานแบบขนาดจะเด็กก็ไปเรื่อยไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บาลังสนองสิหมานบ่เนาะจ้า
ครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยจ้า หลังเลยเขาใส่อยู่กับ หม่องเปิดคลิปเลยเด้อจ้ะ คือบ่เอาตัวหกหูลงก่อน
ต้องมีละ นั่น มาคอย พอสิ พอดีแล้ว
มันมาเด้อจะทีจะทาง
ทางใจกลางไม่หวานเลย
ลูกหลานมาคอยอยู่คอยกิน มันมา ตุ่มโยดอีกเด้อมื้อนี้ เมื่อวานนี้มาลาจะน้องใส่หอด เลยต้นหยังนี่มาลาต้นเตยเนาะเตยปลาเนาะจ้ะ เลยเป็นน้อยหนึ่งนะจ้ะ มื้อนี้เราก็ขยับขึ้นมา จักน้อยหนึ่งจ้ะก็สิ ใส่ยับขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะอู้เนาะก็สิย่างน้ำคลองน้ำไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ย มองได้เป็นตาใส่เราก็สิใส่นะจ้ะ หลังที่สองของเฮาจ้ะ ตุ่มปลาลาซะน้องก็มี11หลังคือเก่าเด้อจ้ะถ้าน้องสั่งมาอีกอยู่จะ10หลังแต่ว่าคนมาวันหอดอื้อ ที่ไปที่มันบ่ ที่ไปที่มันมันหนาวเลยว่ะหลาน บ่หัวเลยบ่ นางงงเลย เสียสินเลยบ่ว่าหลาน เอาเถอะ ใส่ไม่ทาง หาหม่องลงบ่ได้บ่
ลงบ่ได้
เอายืนลงไปโลด
ยืนลงไปจั่งใดน้ำเลิกเลย
บ่ซอยแล้ว
จอยกันเลย
บ่ ที่ไปที่มันมื้อนั้นเวลาก็หัวกว่าสนุกจนว่า นั่นก็ยังว่า วันพระไม่ได้มีคนเดียว มันต้องมี
เดี๋ยว
บ่เดียวแล้ว
อยากยามไปยาม
ตาน้องก็ยามคือเก่า
เออ
มันหมานเด้อหลังนี้ล่าสิหมานคัก ข้างต่อละเบา เดี๋ยวมาลานหาวิธีกันเด้อจ้ะ
ใหม่มา
เอาอีกเด้อประหลาดบุ่มมาอีกเด้อ มันหมานเด้อ ใส่ไก่ปานนั้นบ่คือบ่มาใส่ที่เลิกๆนี่ยามมันไปจักหน่อยไปหยัง
เลิกแค่ไหนเนี่ย มันบ่เลือกอีก ลอยไปหากันอยู่ดอก
มันคือซ้อมคักแท้
ทางเป็นสั้นนะครับ เอา ใส่เกลือปลูกไว้ ย้อนลงเอา
มันหมานเด้อ ดีๆเด้อ
หลาย
โอ้ผลปลาปลาล้าน ปลาลอยแต่ตัวใหญ่ๆ มันอยู่หมองกุกใหม่พุ่นหมองใบใหม่ไปกองไว้น่ะ มีแต่ปลาตัวใหญ่นี่ละลงแถวๆพุ่น
แล้วนี่นะ
มาเด้อ ตุ่มโยดตุ่มโยด
เที่ยง ยัง
ท้องแล้วน้องก็ห้องคือปลาบ่ได้กินข้าวแท้ก็ยังกินข้าวมา เอียงว่าเป็นหยังว่าแต่เพิ่นบ่ ไหลลงไป หาไม้ซักดีบ่ มาหมองเพิ่นก็น้ำเลิกเนาะ
เออ ทำ ห้องฟังห้องเพิ่นบ่เดือด ครับ
หาละอยู่ดีดอก มันมาน มื้อนี้อากาศหนาวแรงเนี่ยเย็นดีแรง
อากาศเย็นครับแดดยังมันออกปานใดเด้อ
ถ้าน้องก็บ่ถือว่าหนาวแรงนะถ้าน้องเย็นพอดีพอดี
อืม
<laughs> ถ้าน้องใส่เสื้อสั้นเดียวซั่นเด้อบาลาน อากาศสดชื่น
เนี่ย
ลองใส่เบิ่งน้ำเลิกๆนี่
แนวมัด
หาน้ำมัดก่อนบ่
หาเนี่ยหาเนี่ยหาเสื้อมามัดก่อน
โอ้ ไม่เกลือไม่ใส่น้อบาด แดดกำลังออกแล้ว มันมาเด้อน้ำเลิกสิแล้วจึงมีปลาซิวเขาตัวใหญ่ๆ เก่ายังไงหยก
ขั้น นี่แดงแดงกัดตั้งแต่ผมยังมันเศร้าเลย
ไม่ละก็ต้องมัดดอก
โอเค
มันนี่
คือ
แล้วอีกสองหลังมันบ่
เมนอีกสองหลังครับ
เหลือสองหลังสุดท้าย บางมือเขาก็ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่งเนาะมาลานเนาะ บางมือก็ชั่วโมงครึ่ง บางมือบาลานนอนรับรวงก็2 ชั่วโมง <laughs> บาลานนี่นอนดีแฮงเด้อจะใส่ตุ่มเดียว เฮ็ดก็มีให้รอเก็บเนาะล่ะเนาะ
มันมีเห็ดเลยงามเบิดเลยเห็ดนะครับ
ผักเหมือดผักเมียดก็บ่มี
เห็ดนี่เป็นปลาเป็นโซนเพิ่นนะครับบ่แม่นมีทั่วไป
คือเท่ากับตำเจียวปูเนาะปูใหญ่มันปูหน่อยว่านเด้อจ้ะปูหน่อยว่านสนองเอา ไปดองนี่ปุกหนึ่งพอดีจ้ะ ปุกหลุน มันเป็นหลุนใหญ่เนาะ
พวกคุณน้อยครับเงิน9 บาทนี่
หลุน20 บาท ดองไว้พอดีลูกสาวสิมาปีใหม่เนาะ ตำเจียวลวกผักเหมือดกินโอ้ยแซ่บแห้งจ้ะพี่น้อง ปูกับมันขนาดบางตัวตัวเป็นตัวเมียน่ะเพิ่นมีไข่เนาะอยู่กับดองเพิ่นมาละเนาะไข่ออกสีส้มๆเป็นก้อนๆเนาะจ้ะทั้งมันทั้งไข่ แต่ว่าก็บ่ได้ทุกตัวเนาะเป็นบางตัวจ้ะ หลังสุดท้าย จ้ะอยู่ฝั่งทางนั้นเพิ่น มานอนใส่เบ็ดหรือใส่ตุ่มเนาะบาลาน ห้อยมีไหมเนาะ
ใส่เบ็ดไปจ้า
ขวดน้ำยังมีอยู่จ้ะ
เพราะว่าเป็นลำหอง มาหาใส่เบ็ดปลา คอปลาคอกลางปลาดุก
มาหลุดกันเบิ่งจ้ะพอมานี้มาลังสนองสิมานมาเนาะ พอมีพี่น้องเฮาเพิ่นมาลงก่อนเนาะจ้ะ
นี่ครับ
คือคันแม่นเพิ่นใส่ปูใส่หยังเดี๋ยวโค้งไก่เนี่ยคือปลาเพิ่นก็สามารถลอยไปตอดกินได้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวมาหลุดกันเบิ่งจ้ะไปหลังสุดท้ายสิใส่ใส่
ครับ ไปใส่เส้น
หลังสุดท้ายของเฮาเด้อจ้ะ เฮาขึ้นมาใส่หม้องเก่าหม้องเฮายามหลังสุดท้ายเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ ม่วนข้างล่างที่ว่าสนองยางลงไป ยางไปสุดแล้วเห็นห้อยพี่น้องเพิ่น นอนไปใหม่ๆนะจ้ะ วันนี้ก็มาลุ้นกันเบิ่งเด้อจ้ะว่า พี่น้องเพิ่นมา ใส่หยังบุก่อนเฮาแม่นใส่เบ็ดหรือแม่นใส่ตุ่มคือกันบุ
บ่ฮู้คือกัน
ก็มาลุ้นเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้
เบิ่งครับ
เฮาสิหมานบ่เนาะจ้ะ
หาหม้องใส่บ่ได้เลิก
ย้อนลงโหลดมัดไว้ เมื่อวานเฮาก็ใส่เลิกๆละหมานปลาซิวใหญ่ มันหมานเด้อ จ้ะจะมาลุ้นมา ตามกันเบิ่งตอนบ่าวลางสนองยามเด้อจ้ะว่าเฮาสิหมานบ่เนาะจ้ะ
หลังแรกของเราครับ
เดี๋ยวเวลายามตุ่มแล้ว
จังได
โอ้
โอ้มีอยู่ครับ
มีบ่าว
มีอยู่มีอยู่
นี่เฮาใส่อยู่ใกล้ๆหม้องเฮานี่เนาะ
แม่นครับ
มันหมานมันหมานจ้าน้ำเพิ่นก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะจ้ะ
น้ำใสแห้ง แนมเห็นตุ่มบ่น้ำใสแห้ง
เห็นนกน้อยนึงนี่จ้ะ
หลังแรกของเราครับ
ปลาซิวขาวตัวงามคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
มันมันมัน
ระวังเด้อหลังนี้เด้อ
อันนี้บ่มือนะกัน
หลังนี้ละ
ปลาต้องแสน โอ้สวด อุ้ยเห็นหลังปูแล้ว อุ้ย
โอ้โหแตกสดๆเลยครับพูดนะ
น่ะ
ทั้งปูทั้งปลา
อู้ได้แบบหลายมาล้านปูกับแบบหลาย
โอ้ปูหินนะครับนี่
ปูหินหน่อยเนาะ อู้ได้แบบหลายได้แบบหลาย
ปูหินเอาไปดองครับ
ปูน่ะต้นๆด้วยจ้ะ
โอ้ยปู
เห็นปลาคอกลางเขานี่นะแต่ปลาซิวเพิ่นบ่กล้าเขาเนาะ
โอ้ยปลาคอกลางนะ มันไปซิวลอยมันไม่แก้วเลยครับ
เดี๋ยวเราสิเก็บปูออกก่อนนะ
นี่ครับ
มันคือมีแต่เบา
ครับมันส่งมิตรีเถอะ
มีซีรีส์เถอะ
มีอยู่บ่หลาย
บ่หลายเนาะ พี่น้องเพิ่นมาเล่นเนาะ เพิ่นนอนเมื่อคืนมาจ้ะ
ไม่ห้อย พี่น้องขึ้นมานอนใหม่ๆครับ
แม่น
ต้องใส่มาเมื่อคืนนี่ไปจาก
อู้ตัวงามแม่งจ้ะบ่ล่ะ
ตัวงามเลยครับ
นี่ตัวใหญ่ๆปลาขาวปลาซิวขาวนำเนาะ
นี่ครับ
นี่ตัวงามเลยจ้ะ
ปลาคอกะ ฮะ มีบ่หลังนี่
มีเนาะ
ลอยเป็นเสี้ยวอยู่ครับแต่ว่าหัง
โอ้เพิ่นได้กินเนื้อที่ละบ่ล่ะ
แมนพี่
แต่ว่ากับเขาแน่อยู่
เขาอยู่ครับ
แต่ว่าก็บ่สวดให้ปานใดเนาะ
แมน
ปูหลายเนาะ ปูหินหน่อย
แต่ปูหินครับ
เอาไปทอดกระแสแล้วเวลาเนาะชุบแป้งทอดเหลืองๆหรือว่าตำถั่ว มาอยู่แล้ว
อ๋อเบื้องหลังนี่จังไหนโอ้ปลาลอยเป็นแซวอยู่ครับ
อุ้ยอุ้ย
หยังปลาคอกังปะจ๊ะ
คืออยู่
โอ้โอ้มัน
โอ้โอ้ทั้งนี้
โอ้ยหลังนี่
มัน
โอ้โหอุ่นตนเลยครับหลังนี่
โอ้มันจะตัวงามๆจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นลอยข้างนอกหลายแฮงครับ
นี่
มีแต่ตัวใหญ่
เป็นหมูเลยเนาะ
แม่น โอ้
โอ้ยปลาตัวใหญ่ค่ะ
หลังนี่
ซิวเขาไม่ได้ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ ชื่อเขาตัวงามเนี่ยครับ
ปลาซิวปลาขาวตัวงามเองจ้ะ แต่ว่าเพิ่น เขาบ่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นมาใส่แล้วเนาะ
แม่นครับ
สงสัยสิยามไปมื้อเช้านี้ในสถานการณ์ ใส่ถุงไว้ปู
เป็นจังไดหลังนี่
โอ้ย
สวดๆบ่ โอ้โหสวดๆเลยครับ
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่อู้จะตัวงามๆเลย
โอ้ มานอยู่มานอยู่
งามอยู่จ้ะ ตัวอยู่ด้วยว้าวผลพวกนี้ ถอยไปอีกจักหน่อยนะตี้ โหนอุ้ยตัวขาวปลาขาวตัวงามๆเลย เดี๋ยวจะเก็บปูออกนะ
นี่ครับ เก็บปวกใส่ถุงไว้ต่างหากกันครับ เบิ่งคอยเด้อ เงินลงได้
มาเด้อ ว้าว
เป็นไดโอ้โหตุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่ปลาไหล
โอ้โอ้ สารลงฟ้า
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย โอ้ปลา ไหลคือที่ย่านเนี่ย
แม่จะมาโยนทิว
อะไรยังที่ย่านกระดกเรือเท่
คือของคนมาใหม่
อะไรที่ตก
โอ้ยโอ้ยขอตัวขอไปได้จะพี่ของมาจะต้องถือกองไง โอ้ยบ่ไหวกันแนวนี่
กดกล่องน้ำหัวท่าน
โอ้ยโอ้ย ใส่ระบาดนี่ปล่อยซะ
อะไรปล่อยมันตัวหน่อย
เนาะ เอาอู้บางทีแบบมันจะย่านแห้งมาแล้วกับฝากเฮ็ดที่ล่างยุ่มลงจะกะกำข้อออกโลด โอ้ย แล้วลงเฮงมอสอบ
ปลาลานว่ามันอิหยัง โอ้ย
เอาคนหยานเนาะ
มันบ่ได้
อุ้ย
ปลาไหล
เฮ้ย
ไหลตัวนึง สิบ่เอาเด้อครับสิปล่อยเพิ่นออก
โอ้โห
ปูบ่ยอมลงเลย
ปูหน่อยก็ยังหลายจ้ะแต่ว่าปลาไหลนี่ปลาสนมเอาไปเด้อจ้ะ ไปกับไม่ผู้กินเนาะมาร้านก็กินอยู่ขันมีหมู พากินเนาะสนมนี่บ่เฮ็ดให้กินนะเด้อ อันนี้บ่ลานเอาปลาไหลปล่อยกันเด้อจ้ะ
โอ้ยปูกัดขาดเบิด กล
เอานี่ออกอีกแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไปมาแล้วไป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  ไปซะ
ปลาไหลปลาไหล
มาเขาจุ่มคนจังไดบ่
เป็นไง
ปูหลาย
ปลาบ่มีปานใดเนาะ
ปูเต็มเลย
หลัง นี่จะปูหินครับ
ปูเต็มเลย
โอ้ หลังนี่ปู นี่จะปูครับหลัง
ได้ปุกใหญ่เด้อเหมือนบ่ได้ปุกน้อยเด้อบาด ได้หลาย
ปูหินหลายแห่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่หลังหนึ่ง หลังเอาเสือกผูกไว้ <laughs> เป็นยังไงหลัง หลังเด้อหลังหมื่นเด้อ
มันจะปูเต็มเลย
ปลาเต็มมือกัน พูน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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโยดตุ้มโยด
อุ้ยเป็นแต่ปลาขาวตัวยังไงคุณ
โอ้ห
ปลาขาวตัว
มานครับซึ่งปูซึ่งปลาผุนปูคูลงเซี่ยว
อุ้ย ปูบ่ทันได้เข้า
โอ้ยังหนอกครับ
อยู่ข้างนอกก็มี
หมานอยู่ครับหมานอยู่
โอ้โหเก่งเลย
เอออ่อนตนเลย
น
ตนอ่อนตนปู
ึกบอกอีกแล้ว นึกบอกอีกแล้ว
ทั้งปูทั้งปลา
หัดอย่างนี้ก็
ดึงมาถือเหลี่ยมโมออก ขาดแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เออ
มันจะปลาขาว
ปลาขาวกับตัวใหญ่เนาะ
โอ้กระปูเขามันนี่ปุกใหญ่แห้งเลยนี่
ไปดองกับปู
โอ้ยดองกระปูไว้กินน้อย กาวคนเป็นเขากระตักออกใส่ตู้เย็นไป
ตัวปูครับ
ไปเอา ปูนี่ได้เป็นโลกว่าแล้วเนาะมาลานเนาะ ดองได้ปุกใหญ่ๆเลยเด้อจ้ามื้อนี้ ปูหินเนาะ ลองกินกับส้มตำแซ่บๆ
ปลาเพิ่นก็ลอยไว้แต่ว่าเพิ่นบ่เข้า
บ่เข้าแล้วพี่น้องเฮาก็ใส่ไปเป็นยังบ่ได้หิวเนาะ ฮัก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  เกาะบ่ โอ้โหโอ้โหมีอยู่ตัวนั้น โอ้
โอ้ยอ่อนโตนเลยครับ
มันอยู่มันอยู่อ่อนต้นอยู่จ้ะอู้หลังนี่
ปลาทั้งปู
อู้หลังนี่โกงอยู่เนาะ
โกง
โอ้โยดโยดอยู่จ้ะหลังนี่มามา
โอ้เกาะเกาะเกาะ
โอ้อ่อนต้นอยู่ตัวนี่โอ้ปลามีตัวงามเนาะ
ปลาที่อยู่
เหลืออีกหลังหนึ่งเนาะ
หลังนึงครับ
มาเทเบิ้ง เปิดฟ้าเปิดฟ้าก่อนโอ้ยฟ้ามันเปิดแล้วมันพี่ฟ้าไปว่างใส่ดินเปื้อน โอ้โหปลาซิวหอยตัวใหญ่คักจ้ะ อุ้ยออกแล้วโอ้ปลาขาวตัวใหญ่เลย โอ้มันคือเก่า
ขาวครับ ปู
ว่านมาเสียปลาสมกับบ่ได้เฮ็ดเนาะ
นี่
พี่น้องเพิ่นเมาเบิดจ้ะ
เอาหลังสุดท้ายเฮาครับ
ไหนบ่ละบ่ล่างก็บ่กอบ่ดิ
นะค่อยๆดึงมัน
โอ้ โอ้ปลาคอกลาง
โอ้ มีปลาคอกั่งสองตัวครับ
อุ้ยตัวบักใหญ่เลย กับปูกับ
มันปู
ปูกับมันกับปลาซิว
คนข้างใต้ก็มีปู ขอข้างใต้ลดลง
ขึ้นรถลงไปซะ
ไป
หลังสุดท้ายแล้วเนาะ
หลังสุดท้ายแล้วครับ
ปูล้วนๆโอ้ยโอ้ยอย่าออกปลาคอกลางโอ้โอ้โอ้
ปูเป็นปูมัน ยังล่ะ โอ้ปลากั่งตัวใหญ่สองตัวเนาะ
เมียนเท่าไหร่หลายตัวได้ปลาคอกลางมาเลย
ไอ้ปนอีกแล้ว
ปนอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเก็บปูออกกันจ้ะ
นี่ครับ ปูก่อนครับ นี่ยังสนงปลาคอกั่ง
ปลาคอกลางกัดมือ
เอาสนงไห้ละบาดนี้ <laughs> ปลากั่งกัดมือครับ โอ้เดี๋ยวพาไปหาหมอแล้วบาดนี้
กาไปเลย
โอ้
บอกเลยนะบาลาน
สิบ่ไข้ก็กับปูอยู่บ่
โอ้แล้ว
นี่เขายก
อุ้ยแดงเลยเป็นหัวเขียวเลย ผาด
<laughs> ฉีดยาอยู่บ่
เอาไปก่อนเดี๋ยว
ครับ ยามตัวมาเบิดกุลังอะเนาะ
นี่จ้ะเอาเบิ่งความมันห่อจ้ะ มันคือเก่าเนาะเนาะเนาะ
ครับมันก็หมานคือเก่าครับมันนี่
ปลาห่อตัวงามแห้งจ้ะมัน
นี่ครับ
สวยๆเลย จ้ะ โอ้ยไปซิวเขาเฮา ตัวบักง่ายเลยจ้ะ โอ้ยเนี่ยมาละเดี๋ยวโซ่พี่โซ่น้องก็โอ้ยมีไข่ได้หล่นนี่เนาะ
ถ้าเพิ่นเข่า โอ้ยถ้าเพิ่นเข่าเนาะ
มันเขาเบิดเป็นฝูงหมดเพิ่นแลนน่ะเนาะ
โอ้ย แม่นครับ
นี่จ้ะ
ถ้าปิ่งก็แซ่บเลยครับนี่
แม่ถ้าเกลือเนาะ
แม่นถ้าเกลือปิ่งครับ
พี่กินกับ
สดๆปลาสดๆดู
ตำหง ถั่วโอ้ พวกนี้จ้ะ
งามเลยครับ
งามแห้งจ้ะ แล้วก็ มาที่เก่าน้ำนี่เนาะ
แม่นครับ โอ
กุ้งเขาก็ได้เอ้ปูเขาก็ได้เป็น
้ย
ปูเขาได้เป็นโลอยู่เนาะโลกว่าบ่นะซะน้องว่าเนาะ
ปูเดี๋ยวเป็นโรคกลัวครับ
นี่จ้ะ ปูเขา
ปูหิน
ปูเห็นมันนี่เด็กกระปูแบบใหญ่เลยเด้อจ้ะนี่
โอ้ยเดี๋ยวปลูกไงเลยครับผมปลูกละเสาเนาะ
เดี๋ยวฉันจะเอาไปดองเนาะ เอาไปกินกับส้มตำเนาะพอเป็นแล้วเขาก็เอาออกใส่ตู้ไว้เนาะจ้ะ
ไปดอง แม่นครับ เอองามเลย
ปลาเขาหูปลาขาวกับตัวใหญ่เนาะนี่
แม่นครับ
ใส่พอดีงามเลยเนาะ พอดีเห็ดปลาสมเนาะจ้ะ
แม่นครับ เอามันใหญ่มันหน่อยครับ
นี่แต่ม้วนหน่อยๆก็อูกินเนาะภาษาก็เอาไปเฮ็ดปลาแดงสินะจ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ
ปลาช่วงนี้เพิ่นก็มันหลายก็ขมเนาะก็มีติดขมหน่อยๆนะจ้ะเป็นบางตัวเนาะแต่ว่าขันตัวใหญ่ๆนี่คือบ่ขมเลยแหละจ้ะ
แม่นครับ ส่วนมากก็มันนะครับหลายกว่า
นี่มันหลายแซ่บจ้ะ
เพราะว่าคือช่วงหน้าฝนเนาะ
นี่จ้ะ คลิปนี้ก็เป็น คลิปหาอยู่หากินนำน้ำคือเก่าเด้อจ้ะใส่ตุ่มให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่าเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ก็จังมารอลุ้นเนาะ เดี๋ยวคันบ่าวราญกับสาวนงได้กลับบ้านก็สิไปขัวหอยดอกเนาะจ้ะ เพราะว่าแถวบ้านสาวนงเพิ่นขัวแล้วบ่จักบ้านนี้ <laughs> เบิดแล้วบ่จัก
เบิดแล้วบ่จัก พี่น้องเฮาขัวเบิดเลยล่ะบ้านนี้
คลิปนี้ว่าสาวนงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้ว่าสาวนงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า